วันนี้นะครับผมมาพูดถึงปัญหาของชาวนาครับซึ่งตอนนี้อาจจะพูดถึงเรื่องชาวนาค่อนข้างเยอะครับเพราะนี่ว่ามันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆกับชาวนานะครับซึ่งอย่างนานะครับเป็นนาที่หลานชายทำนะครับซึ่งปกติครับเวลาเราเกี่ยวข้าวครับเขาจะมี2แบบครับก็คือถ้าเกิดทำตอเขาจะให้เวลาเกี่ยวให้กระจายฟางข้าวครับแต่เพราะเนื่องจากว่าหลานชายไม่ได้กระจายเพราะคนที่จะอัดฟางทุกปีเขาจะมาอัดครับ ซึ่งปีนี้เขาไม่อัดเพราะเนื่องจากฟางมีจำนวนมากครับเขาเลยไม่อัดครับแล้วเขาเลือกนาที่ประเภทว่าเพิ่งเกี่ยวได้ 2-3 วัน แต่ของเรามันผ่านมาอาทิตย์ครับคือถ้าเกิดโดนน้ำค้างสัก 3-4 วันเขาไม่มาอัดครับเพราะตอนนี้ตัวเลือกเขาเยอะครับซึ่งพอตอนนี้ฟาง มันก็เป็นกองใช่ไหมครับอยู่ตามรอยรถครับหลานชายก็เลยเอารถไถครับกับ เอารถครับที่มันเป็นล้อใหญ่ๆครับมาย่ำฟางให้จมครับแล้วก็หมักไว้นะครับซึ่งตอนนี้อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ได้ย่อยครับตอนนี้หลานชายเจอปัญหาเหมือนกันครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อรถไถตัวเองไม่สามารถที่จะตีนานี้ได้ครับ ต้องจ้างรถมาตีนาครับเพราะเนื่องจากว่าฟางมันไม่ย่อยครับเดี๋ยวมาดูครับว่ารถที่ตีนาจะใหญ่ขนาดไหนครับแล้วสามารถตีฟางได้หรือเปล่าครับ ฟางมันค่อนข้าง เยอะพอสมควรครับ ข้าวก็ราคาถูกรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นสุดท้ายนะครับก็คือณตอนนี้ เรามีเครื่องจักรก็คือรถไถแต่ไม่สามารถใช้ไถในส่วนของนาตัวเองได้จำต้องจ้างรถใหญ่ในการที่มาไถในส่วนของฟางสุดท้ายรายจ่ายเราก็เพิ่มขึ้นครับ แล้วข้อสำคัญครับปีนี้หลานทำนาอยู่48ไร่นะครับ กำไรสุทธินะครับจากการทำนาปีนี้ครับหลานได้กำไร เหลืออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ ซึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับนี่คือเงินที่เหลือนะครับจากการจ่ายค่าเช่านานะครับเพราะนา48ไร่คือนาเช่านะครับ